โอเคมาดูวิธีการทำเชื่อมที่มีตัวเงาหลายๆ layer นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้ดูเนาะในอาจารย์ตั้งไว้ก็มี อันนี้มีหัวมีตัวเนาะแขนแล้วก็ขา จริงๆแขนกับขามันต้องแยก คนละข้างนะแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ทำรวมๆไปก่อนทีนี้เข้ามาดู node view ก่อน ทีนี้ ถ้าสมมติว่า node view เราขึ้นตรงนี้เนี่ยถ้ามันไม่มีตัว view เนี่ยให้กดตรงนี้นะครับคลิกขวาแล้วก็ขึ้น node view ครับ พอขึ้น node view เสร็จปุ๊บเนี่ย เรา ครอบ ทั้งหมด Object นะครับ แล้วกดตัวนี้ฮะตัวภาพรวมนะฮะ Set Property เนี่ย on many layer นะครับคลิกขึ้นมาแล้วก็เอาตัวที่คำว่า using animation to ออกเอาออก เดี๋ยวอาจารย์จะบอกว่าทำไมถึงเอาออกนะครับ โอเคครับ โอเคพอออกเสร็จปุ๊บเราก็ครอบทีหนึ่งก็ได้ครับครอบทั้งหมดเนี่ยที่เราต้องการนะครับ แล้วไปตัวนี้นะฮะไป peg นะ add peg ปุ๊บมันจะขึ้น add peg มันจะขึ้นมาแต่ละ peg เลยนะครับ เสร็จแล้วไปกดตัวนี้ครับ ตัวที่ order node view ให้มันอัพขึ้นทั้งหมดครับแล้วมันก็จะถามว่า มีจำนวนเท่านี้ไหมนี่ไปตอบโอเคไปเลยก็ได้ครับมันก็จะขึ้นเรียงให้เรา จะได้ง่ายนะครับ ส่วนเดี๋ยวตัว ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยสมมติว่า เราต้องการแขนไปอยู่ด้านหลังเราแค่ดึงไปอยู่ด้านหลังนั่นเองไปอยู่ด้านหลังแหละสมมติว่าตรงหัว ให้อยู่ด้านหน้าเราก็ดึงให้อยู่ด้านหน้านั่นเองครับ โอเคอันนี้คือขั้นตอนที่อาจารย์จะสตาร์ทให้ด้วยนะครับ โอเคมาดูตอนนี้เราจะสร้างหัวที่บอกว่าเราจะใส่ยังไงเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูว่าจะใส่โทนไง ก็กลับไปที่ drawing นะครับ อันนี้อาจารย์ ลงสีอยู่ในลายเลยเพราะว่าจะได้ง่ายนะจริงๆมันต้องแยกเป็น color art ที่เราทำเนาะแต่ไม่เป็นไรอาจารย์ทำให้ไวๆให้ดูก่อน ครับเฮดทีนี้ เวลาทำ เงาของหัวมันเนาะ แล้วก็ไปตรงที่ node แล้วก็ไปที่หาตัวคำว่าโทนนะครับ ลงมานะครับแล้วก็แปะ ครับข้างล่างใช้ alternate นะครับ alternate ค้างไว้แล้วก็ลากมามันก็จะแตะมันก็จะแปะติดนะครับ ตอนนี้โอเคเราได้ตัว head นะครับเราก็ มา control นะครับ select ครอบตรงนี้ control C แล้วเปิด layer ใหม่ขึ้นมา add เนี่ย add layer ใหม่ปุ๊บ ก็จะตั้งเป็นโทนก็ได้ T อาจารย์ T ย่อมาจากตัวโทนนะ T H H ก็ได้ครับ add ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาเห็นไหมเด้งขึ้นมาตามนี้ปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้ลากเข้ามาปุ๊บนะครับลากเข้ามาใส่โทน นะครับ แล้วก็ Ctrl V ครับ Ctrl V นะครับ Ctrl V มันก็อยู่ในกลุ่มโทนนะตอนนี้เราก็เปิด backlight แล้วก็ใช้ตัวนี้ stroke ก็เขียนข้อตัด จะถามไหมก็โอเคไปนะครับแล้วเราก็กด ออกนะครับเราก็จะได้เงาที่เป็นหัวแล้วกลับมาดูเห็นไหมครับ แต่ ตอนนี้ตัวก็เหมือนกันครับตอนนี้ body อ่ะกลับไปที่ body ทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ body ปุ๊บแล้วก็เอาโทนตัวนี้เรา copy ก็ได้ Ctrl C Ctrl V ขึ้นมาก็ได้ นะครับแล้วก็กด alternate นะครับ แล้วก็ลากเข้าไปมันก็ติดนะครับแล้วก็ไปที่ body นะครับไปที่กลับไปที่ body จะปิด backlight ก่อน Control นะครับ Ctrl C แล้วก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ตั้งชื่อ T body นะครับ แล้วก็ add and close Ctrl V นะครับมันก็จะติด มันก็อยู่ตรงนี้ฮะกลับมาที่ timeline นะครับจะกลับที่ node นะครับ แล้วก็ลากเข้าไปในโทนนะครับ ตัวนี้ก็ตัวดีๆนะอย่าไปหลงนะครับตัวนี้ตัว T นะต้องกดตัวที่เป็นโทนของ body นะอย่าไปกด body นะครับ พอได้กดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ติดใส่ backlight แล้วก็ใช้ตัวนี้ที่เป็น stroke แล้วก็จะทำเงานะครับตามที่เราต้องการ ก็ มันออก แล้วกลับไปดูที่ Camera View กด Preview ก็ทำนี้ทุกครั้งทุกอันเลยนะครับคล้ายๆกันนะครับก็แบบเดียวกัน นะครับนี่คือวิธีการนะครับ เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพอมันเยอะๆมากๆเดี๋ยวอาจจะต้องแยกเป็นหมวดหมู่อาจจะกลุ่มเดี๋ยวตรงนั้นอาจารย์จะสอนเป็น step step เนาะ ประมาณนี้ก่อนจะได้เข้าใจโอเคครับ